คุณพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวเฟรมขอแอบเกริ่นให้ก่อน เธอเป็นทีมงาน TikTok Shop เหมือนกันจ้ะสวยไหมสวยไหมทีมงาน TikTok เขาคัดหน้าไหมเออ <laughs> อ่ะปรบมือปรบมือก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณพี่ยิ้มล่าเลยนะจ๊ะ มีความสุข โอ้โห ทีมงานน่ารักอ่ะคุณพิมพ์เดี๋ยววันนี้คุณพิมพ์อ่ะจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกฎแล้วก็สิ่งที่คนชอบเข้าใจผิดใช่ปะเดี๋ยวให้คุณพิมพ์ได้พูดแนะนำตัวสักนิดนึงแบบกรุบๆนะคะอ่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะชื่อพิมพ์นะคะก็ดูเป็นเรื่องกฎเนาะหลายๆคนก็สนใจกันใช่ไหมเรื่องกฎ
เออ ใช
อื่ม
คำว่าดูเนี่ยก็คือหมายถึงแบบ เดี๋ยวจะมาให้ความรู้เป็นกูรูละกันเป็นกูรูค่ะ
ใช่
ที่แบบสามารถมาเป็นให้ความรู้ในอีกมุมหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องตั้งใจฟังเขาสักนิดหนึ่งดีกว่าอ่ะทีนี้เราเข้าเรื่องเข้าราวกันเลย ตั้งใจฟังนะทุกคน อันนี้ใครพิมพ์มาเนี่ยรู้หรือเปล่า เดี๋ยวเฟรมจะเป็นคนอ่าน วันนี้เฟรมเป็นตัวแทนฝั่งครีเอเตอร์นี่คุณพิมพ์จะเป็นตัวแทนฝั่งกูรูโอเคปะครีเอเตอร์บอกอย่างนี้คุณพิมพ์อ่ะมีใครเคยเจอบ้าง เคยเจอเหตุการณ์ไม่ได้ทำคลิปซ้ำ
อืม
เออถ่ายคนละวัน
อืม
แต่รีวิวสินค้าที่คล้ายกันหรือว่าสินค้าตัวเดียวกันมุมเดียวกัน เสื้อผ้าทรงผมมันคล้ายกันจ้ะทำให้โดนแบนตะกร้า ยื่นอุทธรณ์ก็ไม่ผ่าน อยากทราบเหตุผลที่ TikTok จะแบนตะกร้าคลิปซ้ำคือใช้เกณฑ์อะไร เอาพูดง่ายๆคลิปซ้ำนี่มันยังไง คุณพิมพ์
โอเคเดี๋ยวบอกเรื่องทั่วไปของคลิปซ้ำก่อนแล้วกันเนอะว่าจริงๆรูทของกฎของเรามันเป็นยังไงจริงๆเราต้องการที่จะป้องกันเนาะครีเอเตอร์จากการโดนขโมยคลิปเพื่อไปใช้ในการแบบขายของอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง ต้องดูก่อนว่าที่เราถ่ายคลิปที่มันคล้ายกันเนี่ยอาจจะแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนกันแล้วก็ขายสินค้าที่คล้ายๆกันฉากหลังคล้ายๆกันเนี่ยเราโพสต์ใน ช่องของตัวเองหรือเปล่า ถ้าโพสต์ในช่องของตัวเองไม่มีทางโดนนะคะเราไม่ได้จับนะ
อืม อ่ะ อันนี้ได้ยินเปล่า ได้ยินชัดแล้วป่ะ แสดงว่าอย่างนี้เดี๋ยวป้าคุณพิมพ์เฟมถามเป็นความรู้ คือถ้าเราโพสต์ช่องตัวเองอ่ะ เราไม่ได้ทีม TikTok อ่ะเขาไม่ได้มีการจับคลิปตรงคลิปซ้ำอะไร แต่ว่าถ้ามันเป็นช่องแบบช่องอื่น
อืม
อื่น ๆ ใด ๆ อันเนี้ย
มีสิทธิ์โดนค่ะจริงๆที่หลายคนไม่เข้าใจอาจจะแบบว่าคนหนึงอาจจะมีหลายช่อง
มีสิทธิ์ร่วงนะ อืม
มีกันหรือเปล่ามีหลายช่องกันหรือเปล่ามีความเสี่ยงที่จะโดนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นแบบแต่งหน้าทำผมแต่งชุดคล้ายๆกันอาจจะโปรโมทสินค้าคล้ายๆกันอย่างเงี้ย AI ของเราก็จะอาจจะจับได้ว่าแบบเอ้ย คุณมีแบบพื้นหลังมีหน้ามีทุกอย่างที่คล้ายๆกับช่องนี้นี่นาเนี่ยอาจจะโดนละเมิดซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีแค่ช่องเดียวคุณโพสต์คลิปของคุณที่ถ่ายเองไม่โดนค่ะ
ค่ะ โอเค อันนี้ก็คือเอาเป็นความรู้ที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าบางทีมันเหมือนแบบเข้าใจนะ คือเฟรมอะเข้าใจในมุมแบบครีเอเตอร์บางทีเจอปัญหามา เราก็จะแบบโอ๊ยมันอัดอั้นมันแน่นอกจังเลยเกิดอะไรขึ้น ทีเนี้ยสิ่งที่ต้องเข้าใจต่ออีกนิดนึงคือแต่ละกรณีเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าทุกอย่างมีเหตุและผลนะคะ ส่วนในกรณีเนี้ย ช่องเดียวกันมันไม่ได้เป็นอะไร เออเรื่องราวคือบางทีมันเหมือนแบบครีเอเตอร์หลายคนเจอปัญหานี้เพราะว่าเขามีมากกว่าหนึ่งช่องหรือเปล่า
ใช่ ใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
เออหรือว่าบางคน ไอเราก็ไม่รู้นะ หรือว่าบางคนแบบว่าไปแจมช่องเพื่อนด้วยหรือยังไงนึกออกไหมหรือเรารับจ็อบหรือเปล่าเฟรมก็ไม่รู้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะพวกเนี้ยสุ่มเสี่ยงถูกปะคุณพินเฟรมเข้าใจถูกใช่ปะ
สุ่มเสี่ยงใช่ค่ะใช่ถูกต้อง
ทีเนี้ยทางแก้ก็คือวันนี้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องแล้ว มีวิธีการแก้ยังไงบ้าง ถ้าสมมติว่าเจอเคสนี้จริง ๆ สมมติว่าแบบ
ถ้า
อะไรก็แล้วแต่แล้วมันเจอ
โอเค ถ้าสมมุติว่าโดนละเมิดขึ้นมาแล้วเฮ้ยเราเป็นเจ้าของของช่องนี้จริงๆถ่ายทำด้วยตัวเองจริงๆเลยเนี่ยสามารถยื่นอุทธรณ์เข้ามาได้นะคะ
ก็เป็นยื่นอุทธรณ์
ซึ่งหลักฐานอาจจะเน้นย้ำเรื่องหลักฐานนิดหนึ่งมีรูปภาพที่ชัดเจนอาจจะเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำมีกล้องชัดเจนว่าเฮ้ยอันนี้เราถ่ายเองนะหรือว่าเป็นเซลฟีหน้าเราก็ได้ว่าเราเป็นคนเดียวกับในคลิปนี้จริงๆนะแต่ว่าหลักฐานที่ส่วนใหญ่ที่จะแบบทำให้โดนแบบปฏิเสธอาจจะเป็นแบบแคปหน้าจอคลิปมา
ค่ะ เออ
อันเนี้ยจะอาจจะไม่เพียงพอเนาะต่อการที่พิสูจน์ว่าเราเป็นเจ้าของช่องจริงๆอะค่ะ
เออเข้าใจแล้วเหมือน มีอย่างนี้ด้วยป่ะคุณพิมพ์ที่ว่าแบบ เหมือนไม่ได้ตั้งใจแคปหลักฐานมามันก็ช่วยไม่ได้แล้วมันก็เลยฟาวไปเลยป่ะ
ใช่ๆมีเหมือนกันค่ะ
ใช่ป่ะ โอเคเพราะว่ามันเหมือนเฟรมมาได้ยินแววมาเหมือนกันคือเวลาเราจะแคปหลักฐานอ่ะแคปแบบตั้งใจครีเอเตอร์เราก็ไปเนี่ยเลยดูแบบอ่ะเอาต้อง verify ได้อ่ะจริงๆเนาะแคปทั้งสองทางเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะกลายเป็นว่าหลักฐานไม่เพียงพอ
ใช่ หลักฐานไม่เพียงพอ
ทีมงานก็อาจจะ
ตรวจตรวจสอบไม่ได้ใช่ค่ะ
ทีมงานที่ดูแลก็คือตรวจไม่ได้ถูกปะคะแล้วบางทีมันเหมือนแบบบางทีส่งได้แค่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องใช้พื้นที่ตรงเนี้ยให้มีประโยชน์สูงสุดหน่อยอะเนาะ ใช่ไหมอ่ะอันนั้นเคลียร์แล้ว ถัดมาอีกอันนี้คล้ายๆกันแต่ว่าคนพูดเยอะมากเลยนะช่วงเนี้ยคุณพิมพ์ว่าแบบเฮ้ยโดนคลิปซ้ำอีกแล้ว เป็นคลิปตัดใหม่นะเป็นต้นฉบับด้วยอาจจะโดนแล้วเขาเรียกว่าคำอธิบายเขียนว่าไม่เป็นต้นฉบับต้องแก้ยังไงคุณพิมพ์สิ่งเนี้ย
อาอันนี้ต้องดูก่อนว่าคลิปที่บอกว่าเป็นต้นฉบับแล้วเราตัดใหม่จริงๆเนี่ยคือเราถ่ายเองเลยหรือเปล่าเราถ่ายหน้าเราเราเป็นเจ้าของคลิปนั้นเลยหรือเปล่าหรือว่าเราไปเอาคลิปคนอื่นแล้วมาตัดใส่เพลงใส่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นในกรณีเนี้ยค่ะจะไม่ถือว่าเป็นคลิปใหม่นะเราสนับสนุนให้ creator ถ่ายเองเป็นคลิปของตัวเองเท่านั้นนะคะ
มีด้วยใช่ไหมที่บอกว่าฉันทำเองมันไม่ใช่คลิปซ้ำ
ใช่
ทำเองคือตัดเองอย่างเงี้ย
ตัดเอง <laughs> ตัดเองใช่ไม่ได้ถ่ายเอง
ถามความเห็นหน่อยตัดเองอันนี้ถือว่าเป็นคลิปฉันบ้าง ทำเองบ้าง เดี๋ยวก่อนใจเย็นสิเราอ่ะ อันนี้เขาบอกอยู่ไม่เป
ใช็่
นบางคนบอกว่าภาษาคุยกันเองไปดูดคลิปมาเฟรมพี่ทำเองพี่ทำอะไรเองพี่เอาคลิปเขามาตัดเอง
ใส่เพลงเองใส่เพลงเอง
พี่ใส่เพลงเองเฟรมพี่กดโพสต์ด้วยตัวเองนะเฟรม พี่คือ <laughs> หนูขอ ขอจริงๆ ขอจริง ๆ อันเนี้ยคือคำว่าทำเองก็คือ เอาตั้งแต่แบบอัดจอเองอะเออคลิปเราช่องเราทำเองช่องของเราเลยอัดเองใช่ไหม
ใช่ อาจจะมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงอันนี้อาจจะเป็นแบบครีเอเตอร์บางคนที่มีการ
อ่ะมีเพิ่มมีเพิ่ม
collab กับแบรนด์อยากจะโพสต์ทั้งสองที่
เออ
อยากจะโพสต์ในช่อง Official Account ของแบรนด์ด้วย แล้วก็อยากที่จะโพสต์ในช่องของครีเอเตอร์เองได้อาจจะมีโดน
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องแนะนำยื่นอุทธรณ์เข้ามาเป็นหลักฐานที่เป็นเหมือน agreement ว่าโอเคทางบริษัทมีการให้อนุญาตให้ใช้คลิปนี้ได้ค่ะ
อ้าวน่าสนใจนะคุณพิมพ์
อันนี้ก็จะ
อย่างนี้แปลว่าอะไร ฟังแล้วคิดตามทุกช่วยกันคิดตาม อันนี้แบบฟังเป็นตัวแทนฝั่งครีเอเตอร์ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าช่องเฟรมอาจจะทำแบบนั้น เฟรมก็จะต้องพิมพ์คุยกับแบรนด์ให้มีหลักฐานใช่ไหมคุณพิมพ์
ใช่ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้น เฟรมก็จะต้องแคปหลักฐานที่คุยกับแบรนด์มาส่งทีมงาน TikTok ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ซึ่งงาน TikTok ก็จะตรวจสอบได้ว่ามีการได้รับอนุญาตจากเจ้าของคลิปแล้วค่ะ
โอเค ตอบคำถามนะ อันนี้เคลียร์ ถัดมามีอีก โอ้โห วันนี้เตรียมมาฉ่ำ ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งช็อก <laughs> คืออยากรู้ว่าเรื่องของการพิมพ์ชื่อช่องไว้ในคลิป ป้องกันการถูกนำไปใช้ อันเนี้ยเรากลัวคนดูดคลิปเราแหละ ครีเอเตอร์น่าจะประมาณนั้น อันนี้ถือว่าเป็นการทำการผิดกฎชุมชนไหม เพราะว่าได้ยินมาว่าทาง TikTok เนี่ยห้ามพิมพ์ชื่อช่องในคลิป ไม่แน่ใจว่าข้อมูลจริงหรือเปล่า เขาถาม Verify แล้วเนี่ย หรือสามารถใส่ข้อความแบบไหนในคลิปเพื่อป้องกันการถูกนำคลิปไปใช้ได้คะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกลายน้ำต่างๆเนาะที่เป็นชื่อของเราใช่ไหมคะจริงๆถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะถ้าเกิดว่าใส่เป็นชื่อช่อง
เออ
TikTok นะ
อ่ะ
ใส่ชื่อช่อง TikTok ได้อันนี้เป็นคลิปของเราแต่ถ้าเกิดว่ามีการที่ไปใส่ชื่อว่า Instagram Account หรือเป็นช่องทางแพลตฟอร์มอื่นต่างๆ Line ID อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จะอาจจะผิดกฎการนำ
อืม
traffic ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
มันคือ
Redirect ใช
redirect traffic คือพาคนออกไปนอกแพลตฟอร์มใช่ไหมคุณพิมพ์
่ ใช่ค่ะกฎก็คล้ายๆกับพวกที่ mention พวกแอปส้มอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนาะคล้ายๆกัน
ที่ป๊อป
ใช่มีเยอะมีเยอะ
เอาเห็นนะจ๊ะ ฉันเห็นเหมือนกันนะจ๊ะ ฉันเห็นแล้วฉันก็รู้เหมือนกัน ใช่ พวกนี้จริงๆสุดท้ายอะได้ยินมาว่าก็โดนหมดอยู่ดีใช่ไหมคุณพิมพ์สอยร่วง
ใช่ ใช่จริงๆก็เราต้องการที่จะป้องกันแบบ ผู้ชมเนี่ยแหละป้องกันความเขาเรียกว่าอะไรความปลอดภัยของผู้ซื้อเนาะเพราะว่าการที่เรานำผู้ซื้อออกไปซื้อนอกแพลตฟอร์มเนี่ยเราไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่าจะมีการโกงอะไรกันหรือเปล่าอยากที่จะแนะนำให้ซื้อกันที่ตะกร้าที่ TikTok ดีกว่าปลอดภัยที่สุด
อืม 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 เอาชัวร์เพราะว่าเรารู้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่
ค่ะใช่
<laughs> ปลอดภัยอยู่ในการดูแล
ปลอดภัย ใช่อยู่ในการดูแล
มันคือคำว่าอยู่ในการดูแลใช่ไหม
ใช่
อ่ะงั้นเคลียร์นะจ๊ะช่องตัวเองช่อง TikTok เราไม่เป็นไรนะอันนี้ก็คือทำไว้เพื่อที่ว่าจะแสดงความเป็นเจ้าของไม่เป็นไร ช่องเราที่อื่นเป็นไหม เป็นไหมอ้าวฟังปะเนี่ยเมื่อกี้ เป็นหรือเปล่า <laughs> ช่องเราที่แพลตฟอร์มอื่นเป็นไหม เออฉันรักเขาเขาคือแม่น้องมังกร
อา <chuckles>
<laughs> ก็คือ call out อยู่ดีนะคะ ไม่ได้ทุกคนเมื่อกี้ฟังแล้วใจความคือไม่ได้นะจ๊ะอ่ะรู้เรื่องตรงกันนะคะอ่ะถัดมาดีกว่า ขออีกหน่อยคุณพิมพ์อย่าเพิ่งตกใจ เอาไฮไลท์มาทำคลิปละเมิดไหมบางคนบอกว่าละเมิด อันนี้เฟรมขอขยายความนิดนึง เราอ่านภาษาครีเอเตอร์แล้วเราเข้าใจเขาหมายถึงว่าไลฟ์ไฮไลท์มากกว่า <laughs> คำว่าเอาไฮไลท์อะคือมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งของ TikTok ที่เป็นไลฟ์ไฮไลท์เวลาแบบเราไลฟ์กันเสร็จแล้วอะมันจะมีช่วงที่เหมือนระบบแนะนำมาว่านี่เป็นช่วง 3 ช่วงที่ดีที่สุดคำถามคือครีเอเตอร์งงตุ๊บว่าเอ้าคุณคะ มันได้หรอ ผิดเป้าอะไรอย่างเงี้ยคุณพิมพ์
โอเคอันนี้ต้องบอกว่าไม่ผิดนะคะทำในช่องตัวเองได้เลยเนาะเป็นการเอาไลฟ์มาแล้วก็มาบางช่วงของไลฟ์เนี่ยมาเป็นวิดีโอใช่ไหมแบบนี้แนะนำให้ทำจริงๆแล้วเพราะว่าเหมือนก็เป็นการแบบได้2ต่ออะเนาะ1ก็คือขายในไลฟ์2ก็คือขายในวิดีโอด้วยแล้วก็ไม่ผิดด้วยนะคะถ้าเกิดว่าทำในช่องของตัวเองเนาะไม่ได้ถือการเป็นการละเมิดคลิปซ้ำจากคนอื่น
อืม เออ เออ โอเค เข้าใจสรุปก็คือมันไม่ผิดนะทุกคนทีเนี้ยเราจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ คุณพิมพ์ว่าเรื่องของไลฟ์อะห้ามฉายไลฟ์ซ้ำซึ่งอันนี้ก็เป็นความจริงใช่ปะแต่มันคือคนละอันคนละอันกับอันนี้ถูกปะ
จริงค่ะจริง มันคนละอันกันไลฟ์ซ้ำที่ชอบโดนกันเลยก็คือเหมือนอัดไว้แล้วมาเล่นซ้ำอีกรอบ
อืม
ไม่จริงๆกฎของ live stream พูดให้ง่ายๆเลยก็คืออยากที่จะให้มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมมีการแบบคุยกันจริงๆไม่ใช่เป็นการแบบอัดเอาไว้แล้วมาเปิดอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากที่จะอัดไว้ก่อนทำ
ค่ะ อืม
short video ดีกว่า
อ่าเข้าใจ
เนาะ
เพราะงั้นก็คือคงต้องแยกให้ออกก่อน ว่าการเอาไลฟ์ไฮไลท์อ่ะมาลงเป็นวิดีโอฟังดีๆ ไม่เป็นไร เออแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆ
เป็นไรค่ะ
ไปอัดจอไลฟ์อะไรไม่รู้ แล้วเอาไปมาวน <laughs> มาเป็นไลฟ์วนในไลฟ์อีกอันนึงเป็นอะไร
ใช่ เป็นเนาะเป็นอะไรเป็นนะคะ
เป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรแน่ๆ <laughs> เนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฟมีอีกอ่ะ อย่าเพิ่งเบื่อ
ได้ถามเลยถามเลย <chuckles>
ขออีก ครีเอเตอร์กำลังสนุกเลยเนี่ย มองกันแบบดีเฟรมคุณพี่เฟรมมันดีอะเนี่ย <laughs> มีคนทำถาดหมุนไลฟ์ทิปชัดเจน เอาเรื่องนะ
อืม <chuckles>
ทำไมเขาถึงยังทำอยู่ อันนี้ตอบยากนิดนึงนะ คือเราก็อยากจะทักไปถามเขาเหมือนกันทำไมคุณถึงยังทำอยู่ เออทำไมถึงยังทำอยู่ เราจับจริงไหม
จับโหดด้วย AI พัฒนาอยู่เรื่อยๆให้จับแบบแม่นขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นเนาะจริงๆอย่างที่บอกเลยเหมือนกับที่กด
อ่า
live stream ของเราอยากให้มีการโต้ตอบ
อ่ะ
กับผู้ชมเนาะพวกจานหมุนพวกเนี้ยเหมือนเขาจะอัดเสียงเอาไว้เนาะแล้วก็แบบมาหมุนๆแล้วก็เปิดบางคนมีทำเป็นผู้ด้วยเป็นผู้ปลอมๆเหมือนจากการ
ค่ะ อ่ะ
AI แต่จริงๆ AI ตรวจได้
มี movement
ใช่มี movement แต่ว่าจริงๆเราอยากให้มีการเป็นแบบเป็นคนมานั่งพูดคุยกันจริงๆอาจจะไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้เพราะว่าบางสินค้าบางอย่างอาจจะไม่เป็นเห็นหน้าอย่างเช่นคนโปรโมทนาฬิกาอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะมีแค่แขนแต่พูดขายจริงๆมีการโต้ตอบจริงๆไม่ใช่เสียงอัดไว้แล้วมาวนเล่นซ้ำอย่างเงี้ย
<gasps> ไปจับ เอ อ อ่ะ ค่ะ คือบางที คืออย่างพูดอย่างเงี้ยอันนี้ขอไม่คือเราเอ็นดูจริงๆครีเอเตอร์ต้องเข้าใจเฟรมนะคือเฟรมอะดูเฟรมดูวิดีโอครีเอเตอร์จริงๆดูหลากหลายแบบแล้วบางทีอะเราจะรู้สึกว่าแบบ
อะไรดู
<laughs> อยากให้ครีเอเตอร์แบบลองอ่านกฎเฉยๆนึกออกไหมเพราะว่าบางทีนะการที่เราอ่ะมันต้องผ่านวิธีการคิดเหมือนกันนะทุกคนเข้าใจความหมายเฟรมใช่ปะอันแรกก็คือคิดว่าจะทำยังไงดีให้ไม่โดนละเมิดอันที่สองคือคิดว่าจะทำยังไงดีให้ฉันทำผิดแต่ไม่โดนละเมิด <laughs> เข้าใจไหมปะ ในเมื่อมันจะผ่านกระบวนการคิดอ่ะบางทีเราอาจจะลองมาดูก็ได้ว่าแบบศึกษากฎเฟรมว่ามันอาจจะช่วยได้เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะอันนี้คุณพิมพ์บอกแล้วว่า จับนะจ๊ะบางทีช่วงนี้มันอาจจะมีแบบหลุดมาบ้างแต่มีโอกาสโดนย้อนหลังป่ะคุณพิมพ์
มีโอกาสโดนย้อนหลังด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำหลายครั้งโดนแบนช่องถาวรไปเลยใช่ต้องระวัง
น่ากลัวไหม กลัวที่ ครีเอเตอร์ช่องเรามันมีมูลค่าฉันรู้แล้วพอพวกเธอโดนระเบิดช่องก็จะแบบโอ้พี่เฟรมโอ้พี่เฟรมคะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ เราก็ต้องศึกษาด้วยแล้วก็ปฏิบัติตามเข้าใจไหมเพราะว่าอันเนี้ยเฟรมว่าไม่คุ้มพอคุณพิมพ์พูด confirm อย่างเงี้ยบางทีเราเข้าใจครีเอเตอร์นะบางคนบอกเขายังทำได้เลยคุณพี่เฟรมคนสอนเยอะมากบางคนบอกเฟรมอย่างงี้พี่เฟรมคนสอนเยอะมากอ๋อแต่เฟรมไม่สอนนะพี่จริงคือเราอ่ะไม่ได้สอนให้ทำแบบนี้เราบอกว่าเราอยากให้ engage คือครีเอเตอร์ทุกคนน่ะเราว่าเอาหน้ามาเจอกับลูกค้าดีกว่าเนาะคุณพิมพ์
ใช่ ใน long term มันดีกว่าอยู่แล้วเนาะลูกค้าจำเราได้ด้วยเนาะ
เนาะ สักหน่อยสักหน่อยนะคะก็มันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเราก็ต้องคิดนะว่าคือเฟรมเชื่อว่ามันคงไม่ได้มีอะไรที่มันได้มาฟรีๆถูกปะสมมติอันนี้เป็นงานหลักของเราจริงๆทุกคนอย่างเงี้ยวันนี้เฟรมอยู่กับ TikTok เป็นงานหลักของเฟรมเราก็เอาร่างกายเราโอ้โหใช้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเลยจริงๆนึกออกไหมคะอันนี้วันนี้เรา <laughs> เป็นครีเอเตอร์แล้วเราก็เอาตัวเราออกมาเนี่ยแหละมาเจอกับคนมาไลฟ์มาคุยมาแสดงสินค้าเนาะคนจำเราได้ด้วยไม่ผิดกฎอีกต่างหากเนาะ
ถูก ใช
โอ้ยอย่าไปทำเลยอันเนี้ยใช่ไหมคุณพิมพ์
่ ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ประมาณนี้ประมาณนี้ได้ระวังโดนย้อนหลังนะใครฟังอยู่ทางบ้านจะหาว่าฉันไม่เตือน <laughs> คุณพิมพ์อันนี้เรามาตรงนี้นิดนึงอันนี้คุณพิมพ์เตรียมมาเพื่อที่จะแบบให้เห็นภาพรวมละกันอาจจะไม่ได้เจาะลึกทุกประเด็นแต่อย่างน้อยก็คือจะได้เห็นภาพร่วมกันว่ามีอะไรบ้างที่วันนี้ถ้าจะเริ่มศึกษากฎอะเริ่มมารู้ไว้หน่อยเนาะใช่ไหมคุณพิมพ์
โอเคได้อาจจะเป็นแบบกฎที่คนส่วนใหญ่ทำผิดแล้วเราก็อยากให้ครีเอเตอร์ระวังเอาไว้ละกันเนาะ
ค่ะ มีอะไรบ้างดีกว่า
โอเค ข้อแรก
เอาข้อแรกก่อนข้อแรกจะเป็น
ก่อน ข้อแรกก่อนเปลี่ยนเส้นทาง traffic เราพูดไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะอาจจะย้ำอีกนิดนึง
ใช่ปะ มีใครอยากตอบไหมจ๊ะว่าเปลี่ยนเส้นทาง traffic คืออะไร
อ่า
ใช่เธอชื่ออะไรน่ะอันนี้พออย่างนี้มันจะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ไง คุณพี่ชื่ออะไรจ๊ะ คุณพี่แก้วแล้วก็แม่น้องมังกรเมื่อกี้ขอบคุณมากเลยครับปรบมือไปบ้านอื่นเป็นคำสรุปที่ถูกต้องถูกไหมคุณพิมพ์
ใช่ค่ะจริงๆเราไม่ให้เนอะแล้วก็จะมีหลายๆท่านครีเอเตอร์ที่พยายามเปลี่ยนชื่อบ้านบ้านเขียวบางทีก็แบบสวนส้ม
เออ
สวนแอปเปิล <laughs> อะไรอย่างนี้มีหลายชื่อแต่ว่าจริงๆจับได้หมดค่ะอาจจะไม่ใช่แค่ AI เนอะเป็นมีคนดู
รู้ไหมรู้ไหม
แอบบอกแอบบอก
อันนี้แบบ <laughs> อันนี้เรียกว่าบอก
ใช่
เอา AI ก็ส่วนหนึ่ง
ใช่
บางคนบอกว่า
ใช่
AI TikTok มันมึนตึบ AI มันไม่รู้หรอกอะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนไอที่ว่าอยู่อะว่าคนอยู่เว้ยบางทีอะ
ใช่
<laughs> มันจะมี AI ด้วย แล้วมันก็จะมีคนด้วย
จะมีคนด้วยเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นบะ ชื่ออะไรแปลกๆอะ คือถ้าเฟรมฟังออกเพื่อนๆก็น่าจะฟังออกเหมือนกันนะนึกออกว่า
บอกว่าเราดูจากบริบทแล้วก็เจตนาเนาะ
เออ ใช่ใช่ใช่เพราะบางทีอะคำว่าคือมันก็คงไม่ใช่คำว่าสวนส้มจะถูกแบนตลอดไป
อืม ใช่
คือบางคนอาจจะทำสวนส้มจริงๆก็ได้จ้ะคุณพี่เข้าใจแล้วใช่ปะฉะนั้นอย่าไปปล่อยข่าวลือผิดๆนะ TikTok แบนสวนส้มไม่ไม่
ไม่ได้แบนใช่
ไม่นะคะบางคนเนี่ยเดี๋ยวอัดจอเฟรมไปแล้วแบบเอาคุณพี่เฟรมบอกว่าสวนส้มพูดไม่ได้ ดู context ด้วย เราต้องใจเย็นๆก่อน คือบางทีเวลาเราเอาคอนเทนต์กันไปลง เราจะชอบตัดแค่ช่วงที่มันแบบมันได้คนดูอะนึกออกปะแต่มันไม่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องทั้งหมดไงคุณเราอะนึกออกปะ <laughs> ใช่ไหมคุณพิมพ์อ่ะทีนี้อันนั้นน่าจะเคลียร์เรื่องของเปลี่ยนเส้นทาง
ต้องค่ะใช่
traffic นะคะ ไปบ้านอื่น ทีนี้ เรื่องของ rule 2นี่คืออะไร กล่าวอ้างสรรพคุณเกินจริง
อ่า อาจจะมีคนที่ถ้าเกิดว่าขายพวกสกินแคร์
เออ
ต่างๆเนาะอาจจะโดนข้อนี้กันบ้างเนาะพวกกล่าวอ้างเกินจริงอะไรอย่างงี้จริงๆต้องบอกว่ากฎของเราเนี่ยเราจะพยายามที่จะให้มันสอดคล้องกับกฎของอย.เนาะเพื่อที่จะแบบป้องกันครีเอเตอร์จากการถูกฟ้องด้วยกล่าวเกินจริงและอะไรที่เราควรหลีกเลี่ยงละกัน
ค่ะ อืม อ่า เอออ่า
จากการกล่าวเกินจริง ที่แบบสำคัญมากๆเลยก็คือการรักษาโรคเนาะบางคนอาจจะมีขายเป็นพวกสมุนไพรแล้วบอกว่ารักษามะเร็งรักษาอะไรเงี้ยมันอาจจะดูเวอร์ดูเกินจริงอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตรงเนี้ยเรา
ค่ะ เออ ค่ะ
control ค่อนข้างหนักเนาะเรื่องการรักษาโรค
อ่ะ แอบบอกแอบบอก โปรดระวัง
โปรดระวัง
<laughs> โปรดระวังสินค้า รักษาโรคนะคะ ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้ดีกว่าคุณพิมพ์
ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้
ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้แต่ต้องระวัง
อืม ต้องระวังในการพูด
มีเทคนิคในการระวังป่ะคุณพิมพ์
เทคนิคในการระวังก็คือโปรโมทสินค้าที่พวกเคลมต่างๆเนี่ยตามที่มันเขียนอยู่บน
อืม
packaging product เพราะว่าปกติ
อ่า
product กว่าที่เราจะเอาออกมาขายได้อะเราต้องได้อย. approve ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นถ้าหลุดว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันตรงตามกับบน
อยู่แล้วด้วย ค่ะ
product packaging เนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัย
โอเค เพราะฉะนั้นคือมันจะมีอย่างนี้ด้วยป่ะคุณพิมพ์ที่ว่าสมมติว่าเอ้า packaging พูดได้แต่ฉันไม่แน่ใจว่าสรุปฉันพูดได้หรือไม่ อันนี้เราเอามาโชว์เลยได้ป่ะคุณพิมพ์ว่ามันได้
โชว์ได้อาจจะมีเพราะว่าจริงๆสิ่งที่เรา control ต้องบอกก่อนเนาะบางทีในเรื่องของการแบบผิวขาวผิวอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้
อ่ะ
control หนักแบบห้ามพูดเลยว่าช่วยเรื่องสิวว่าผิวขาวขึ้นแต่ว่าบางทีเราอาจจะมีการ
อืม
control ในเรื่องของระยะเวลาถ้าเกิดสมมติคุณบอกว่าขาวภายใน7วันอย่างเงี้ยอาจจะดูเกินจริงอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราแบบไม่ทำแต่ว่าก็จะมีสินค้าบางแบรนด์อย่างเงี้ยที่เขามีการ test ต่างๆเนาะว่าอันเนี้ยขาวจริงจากผลการทดลอง
ค่ะ เออ ค่ะ
อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ยิ่งถ้าเกิดว่าเขียนอยู่บน Product Packaging เนี่ยโชว์ให้เห็นเลย
อ่าได้
ดีกว่าทั้งผู้ซื้อแล้วก็ทั้งทีมงาน TikTok ก็จะได้เห็นว่าโอเค เนาะ
เอาให้ทุกคนเห็น
เราไม่ได้เกินจริงใช่
เอาให้ทุกคนเห็นว่าฉันไม่ได้พูดเกินจริงนะจ๊ะ สิ่งที่ฉันพูด packaging อยู่นี่ไงนึกออกไหมคือรู้เรื่องรู้ราวนะ
ใช่
อ่านตามตรงนี้ได้เลยใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะใช่
เออ ประมาณนั้นนะคะ ก็ฝากไว้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ อ่ะ rule number 3 บอกว่าพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพนันและการสุ่ม
การสุ่มจริงๆต้องบอกว่านิยามของการคำว่าสุ่มดีกว่าหลายๆคนซื้อพวก
อืม
Art Box Art Toy เนาะที่เป็นการจุ่มถามว่าจุ่มได้ไหมอันนั้นได้ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่มีการแบบ
<laughs>
เขาเรียกว่ามาจากโรงงานดีกว่าเป็นเหมือนกล่องสุ่มที่มัน
เออ
ถูกต้องตามมาตรฐานแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล่องสุ่มที่ร้านค้าทำเองอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
เอ อ เออฮะ ไม่แสดงว่าไม่ได้ต้องไปหามุมหาวิธีการพูดคำเลี่ยงแล้วใช่ปะ
ไม่ต้องเลี่ยงคำสามารถพูดได้
เขาถามเฟรมถามจริงๆเป็นความรู้นิดนึงคำว่าจุ่มนี่มันมาจากการพยายามหลีกเลี่ยงบางอย่างป่ะที่จริง
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อาจจะใช่
หรือว่ามันเป็นคำในวงการจริงๆนี่ขอความรู้นะเนี่ย หลีกเลี่ยงใช่ไหมไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นหลุมหุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะ ไม่ต้องทำ <laughs> จริงๆไม่อันนี้ไม่เป็นไร
จริงๆต้องบอกว่ากฎของ
เออ
TikTok บางทีแบบเราไม่ได้จับจาก keyword อะไรหลายคนอาจจะโฟกัสว่าแบบเราห้ามพูดคำนี้หรือเปล่าเราห้ามพูดคำว่าบ้านส้มหรือเปล่าเราห้ามพูดคำว่าสุ่มหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เนอะเราดูจากพฤติกรรมเป็นหลักว่าแบบ
เออ อ่า
มีการสื่อมีการแบบ imply อะไรต่างๆหรือเปล่า
ใช่ไหมคือถ้าสมมติว่าคุณพี่จะพูดว่าหลุมจริงๆอะแล้วมันเป็นการสุ่มบางอย่างอะคุณก็จะ
แล้วมันเป็นการสุ่ม
โดนอยู่ดี
ใช่
<laughs> โอ้มันจะเป็นที่เจตนาซะมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวเรื่องสุ่มอาจจะเพิ่มเติมนิดนึงละกันเรื่องการแถมอะไรหลายคนอาจจะเขาเรียกว่ากังวลเรื่องแบบเราจะแถมได้ไหมอย่างเช่นแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยครีเอเตอร์สามารถพูดได้ไหม
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ อืม ค่ะ
สามารถพูดได้ค่ะแต่ว่าที่ต้องมั่นใจด้วยนะว่าที่ Product ตรงตัวคำอธิบายสินค้ามีเขียนไว้ว่าเราจะแถมถ้าเราซื้อสินค้านี้แถมอะไร
โอเค
ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยครีเอเตอร์อาจจะโดนทำโทษ
ก็คือให้ความชัดเจน
ใช่ ให้ความชัดเจน
ให้ความชัดเจนแม่นยำน่าจะประมาณนั้นจ้ะได้อันเนี้ยน่าจะอยู่แล้ว
อืม
Rule 4 เนื้อหาขาดคุณภาพอ่ะคุณภาพนี่คือสิ่งใดและเนื้อหาภาพนิ่ง
ต้องบอกว่าจริงๆ TikTok ตอนเนี้ย direction ของทางกฎของเราละกันอยากที่
เออ
จะสนับสนุนครีเอเตอร์ที่แบบตั้งใจทำคลิปที่มีstory มีเรื่องราวมีการโปรโมทสินค้าแบบอย่างตั้งใจ
เออ
ซึ่งเนื้อหาที่ขาดคุณภาพก็เช่นพวกจานหมุนเลยแน่นอนเนาะไม่ค่อยมีคุณภาพไม่ได้มี
มาอีกแล้ว
engagement ไม่ได้มีการแบบพูดคุยตอบโต้ถ้าเป็นวิดีโอก็จะเป็นพวกอาจจะเคยเห็นกันหรือเปล่าเป็นวิดีโอที่เป็นแบบ
อืม เข้าใจ
product page เป็นหน้าจอสิเป็นตัวรูปสินค้าแบบเป็นรูปอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเลื่อนไปเลื่อนมามีเพลงไม่ได้มีคนอธิบายแล้วก็เป็นคำพูดต่างๆ
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมเออเคยทำหรือเปล่า <laughs> เออจับตรงนี้เลยล้อเล่นนะคะล้อเล่นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวฟังกันไว้ว่าทำไม่ได้
<laughs> ใช่อยาก
ของพวกนั้นทำไม่ได้เนาะจะเป็นเรื่องของการที่มันขาดคุณภาพใช่ปะ
ใช่ ขาดคุณภาพอยากให้แบบถ่ายทำเองมีการอธิบายสินค้าจริงๆเนาะน่าสนใจกว่าด้วยในเชิงของผู้บริโภค
เออ โอเคเพราะฉะนั้นก็เห็นภาพตรงกันนะคะส่วนภาพนิ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการไลฟ์มากกว่าป่ะคุณพิมพ์
การไลฟ์อ๋อการไลฟ์ถ้าเป็นภาพนิ่งเนี่ยนอกจากพวกจานหมุนอะไรต่างๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ครีเอเตอร์แวะไปเข้าห้องน้ำแล้วเป็นแบบ
เออ
ภาพเฉยๆอะไรเงี้ยเราแนะนำให้ใช้ตัว pause จริงๆไลฟ์ของเรา
เออ
pause ได้เนาะแนะนำให้ pause
มันมีนะทุกคนเคยใช้ปะมัน pause live ได้จริงๆนะคะ อ่ะนั้นน่าจะประมาณนี้กับข้อนี้ เฟรมว่าไปถัดไปRule 5 บอกว่าเรื่องของการโปรโมทสินค้าที่ไม่เกี่ยวข้องคุณพิมพ์
อืม โอเค เรื่องนี้นะคะถ้าเป็นพวกวิดีโอเนาะก็จะเป็นเช่นเรา Product ที่เราโปรโมทอะเป็นเสื้ออะ Product ที่เราจะขายในตะกร้าเป็นเสื้อแต่เราไปโปรโมทกางเกงหรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่เราไม่ได้มีการโปรโมทสินค้านั้นจริงๆเช่นเป็นคลิปเต้นเฉยๆแล้วแบบมา
อ่ะ อ่า อ่า
แนบสินค้ามาบายสินค้าใช่
ใช่ <laughs> ก็คือมันไม่เกี่ยวอ่ะวิดีโอกับ่คือตะกร้าที่ติดมันก็ควรจะต้องมีเรื่องของการแบบอ่ะ
ใช ขายสินค้า
สินค้ามาอยู่ข้างหน้า แนะนำด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่หรือว่าถ้าเป็น live stream ส่วนใหญ่ที่จะเจอบ้างนะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่มี Product นะติดตะกร้านะแต่ว่า
เออ
creator ไม่ได้พูดเกี่ยวกับไม่ได้ขายสินค้าเลยอ่ะเหมือนอาจจะร้องเพลงเต้นหรือทำอะไรอย่างอื่นกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออได้ปะ สมมติร้องเพลงเต้นแล้วก็แบบ <laughs> นี่นะจ้าสินค้า
แล้วก็แล้วอะถ้ามีสินค้าได้ถ้ามีการแบบโชว์สินค้า Product จริงๆอะได้แต่ถ้าเกิดว่าแบบทำอย่างอื่นแล้วอยู่ดีมีตะกร้าโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย ไม่ได้
อ่ารู้เรื่องนะทุกคนแสดงว่าจริงๆอ่ะ
เนาะ
เรียกว่าถ้าจะเต้นจริงๆแต่ว่ามีการโชว์สินค้าแล้วก็มีการแบบผายมงผายมือเล่นกับสินค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเอาอยู่
โชว์ได้ ได้ค่ะได้ ใช่
แต่ถ้าไม่มีเลยนี่สิ
ไม่มีสินค้าอยู่ในเฟรมเลยแล้วก็แค่เหมือน
ไม่ได้นะ
ใช่อันนั้นไม่ได้เลยได้
เนาะ มันไม่น่าจะได้เนาะอ่ะถัดมาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังไหมคุณพิมพ์เรื่องของการส่งเสริมผู้ไม่บรรลุนิติภาวะเอาง่ายๆเรื่องของใครมีลูกหรือว่าใครที่แบบมีหลานอะไรที่บ้านอ่ะกฎเกี่ยวกับเด็ก ในการเข้าไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าถ้าถามว่ามีเด็กอยู่ในไลฟ์ได้ไหมได้นะคะแต่อันนี้ที่สำคัญเลยคือแต่ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยเนาะเด็กอายุต่ำกว่า18อยู่ในไลฟ์คนเดียวไม่ได้นะคะ
อ่ะ เออ อืมอ่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องของ Child Safety เนาะเพราะว่ากฎของ TikTok เราเนี่ยก็คือคนที่เป็น creator เนี่ยต้องมีอายุมากกว่า18ปีขึ้นไปเนาะเรามีการให้
อืม
Verify KYC ต่างๆเนาะ
ใดๆ เออมันจะมีเรื่องของการ
ใช่
verify ด้วยใช่อะแต่ว่าจริงๆอ่ะเฟรมว่าเรื่องกฎเดี๋ยวขอถามคำถามเก็บไว้ตอนท้ายนะพี่ขออนุญาตขอโทษขอโทษจริงๆเดี๋ยวเราคุยกัน
ใช่
ทีเนี้ยแต่ว่าเรื่องของกฎเกี่ยวกับเด็กอ่ะสุดท้ายอ่ะถามว่าเรียกว่าถ้าจริงๆอ่ะเหมือนเฟรมเห็นมาคุณพิมพ์ว่า มันจะ น้องอะอยู่ด้วยได้แล้วก็จะมีเรื่องของแบบได้แค่บางสินค้าเท่านั้นของเล่นเด็กหรือว่าเสื้อผ้าเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายท้ายที่สุดยังไงก็ตามอะต้องระวังมากๆเนาะคุณพิมพ์ว่า
ต้องระวัง
มัน sensitive อะ
sensitive ในเรื่องของเด็กก็ต้องระวังการที่ไปโดนเรื่องการแบบ sympathy promotion <laughs> อย่างเช่นแบบเอาเด็กมาแล้วก็บอกว่าแบบฉันไม่มีเงินฉันขอให้ซื้อสินค้าของฉันอะไรอาจจะโดนได้มีมันผิดเหมือนกัน
เออคือ เอ อ sympathy promotion ภาษาไทยน่าจะประมาณว่า
sympathy
อะไรเดี๋ยวขอความสงสารได้ปะ
ขอความสงสารให้ซื้อสินค้าอย่างเงี้ย
เออเออเออมันเป็นก่ฎหนึ่งของ
ใช
TikTok นะทุกคนแบบคอนเทนต์ทั้งหมดเลยในการที่ทำที่ TikTok อะถ้าแบบช่วยหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้
ขอค่ะ อะไรเงี้ย มันจะผิด
จะผิดเนาะใช
ใช่ปะ ปึ้งปิ้วเลยวะเนี่ยอันเนี้ย
่ ก็โดนหลายคะแนนอยู่ <laughs>
อันตราย ก็โดนก็โดนก็โดนนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้รู้เอาไว้ให้เรียกว่า ให้ไปทำคอนเทนต์ต่ออย่างถูกต้องนะ ช่วงเช้าเรียนเรียกว่า สิ่งสำคัญองค์ประกอบของวิดีโอนะคะ วันนี้เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน เป็นองค์ประกอบในฝั่งของกฎนะ ซึ่งเท่าที่เฟรมฟังเนี่ยเฟรมว่ามันมีมิติมากกว่านั้น บางทีคนบอกว่า โอ๊ย TikTok กฎเรื่องมาก บางทีมันเป็นเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองเข้ามาเกี่ยว เขาห้ามพูดเกินจริงอะไรหรือเปล่าสรรพคุณพวกนี้มันพูดไม่ได้มันทำไม่ได้ แล้วก็บางทีอ่ะเหมือนแบบ เราเองอ่ะเขาก็มีเตือนเนาะคุณพิมพ์ <laughs> ทางฝั่งนั้นเขาก็มีเตือนมาว่าแบบอุ้ย TikTok ต้องระวังจริง
ใช่ก็มี
ๆ
โดนฟ้องโดนอะไรอย่างงี้ก็ต้องระวังใช่
เอาจริง ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็คือแค่อยากให้เห็นให้ครีเอเตอร์เห็นถึงความซีเรียสแล้ววันนี้มันไม่ใช่แค่ว่าแบบ TikTok แบบจะมาเรื่องมากแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนอ่ะปลอดภัย แล้วก็อยู่ร่วมกันใน TikTok Shop ได้อย่างสบายใจจริง ๆ นะแล้วก็ร่วมกันทำให้ถูกกฎหมายได้ด้วย <laughs> นะคะ น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะคุณพิมพ์
ค่ะ
โอเคอ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวให้คุณพิมพ์แบบว่าพูดปิดนิดนึงอาจจะฝากอะไรฝากตามกฎอะไรก็ได้นะ ก่อนที่เราจะส่งครีเอเตอร์ไปพักเบรกกัน แล้วก็รับ snack box อ่ะ
ก็อยากให้ครีเอเตอร์ทุกคนนะคะทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพเนาะทำตามกฎของเราเนาะเราก็อยากจะปกป้องคุณเนาะถ้าคุณทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ
<laughs>
ใช่
เนาะกฎจริงๆอ่ะมีมาเพื่อปกป้องกัน
ปกป้องครีเอเตอร์
อยู่ ร่วมกันเฟรมใช้คำว่าอยู่ร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปูมาดียังไงอ่ะกฎจะถูกนำไปใช้ในทิศทางที่ดีกับเรามากกว่าทำร้ายเรา
ต้องใช่ค่ะ
นะคะเนาะงั้นก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้จ้ะขอบคุณคุณพิมพ์มากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะอ่ะปรบมือให้เขาหน่อยปรบมือ